สามเคล็ดลับจับงานไหนก็ประสบความสำเร็จค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งเลยคือ first impression ค่ะ ภาพลักษณ์แรกสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยเห็นเราค่ะ เราลองสังเกตดูไหมคะว่าเวลาเราเนี่ยไปเดินตามห้างเนี่ยบางคนเนี่ยเราเห็นแบบเดินมานี่หุ่นดีมาก ผิวดีมากออร่ามาเลยทำให้เราเกิดคำถามขึ้นในหัวว่าเฮ้ยเขาไปทานอะไรมาทำไมเขาแบบสวยจังเลย เขาไปทำอะไรมาทำไมเขาหุ่นดีจังเลย กับการที่คุณนะคะทำธุรกิจที่ต้อง present สินค้า คุณจำเป็นที่จะต้องดูภาพลักษณ์ของตัวเองค่ะ แล้วถ้าหากว่าคุณขึ้นไปเป็นวิทยากร present นะคะ สิ่งแรกเลยที่คุณจะต้องทำคือ คุณจำเป็นที่จะต้องทำให้ตัวคุณค่ะ เป็นกลุ่มเดียวกับสินค้าก่อนเลยนะคะ พี่หญิงแนะนำแบบนี้ค่ะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องอยู่ในกลุ่มเดียวของสินค้า เราขายสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณอย่างน้อยๆ เราอาจจะต้องดูแลผิวพรรณของเราเนี่ยให้ดีเป็นพิเศษ หรือถ้าหากว่าเราขายสินค้าเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก ดูแลรูปร่าง รูปร่างเราก็ต้องดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะต้องไปกดดันตัวเองว่า ถ้าวันนี้รูปร่างเรายังไม่ดี เราจะขายได้ไหมอ่ะในเมื่อพี่หญิงบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องรูปร่างดีก่อน เราจะต้องเป็นพวกเดียวกับสินค้าก่อน อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราต้องทำความเข้าใจดีๆ ข้อที่สองเลยก็คือเรื่องของ mindset ค่ะ เรื่องนี้ก็สำคัญมากเช่นกันนะคะ กับการที่มีผลต่อความสำเร็จในชีวิต วันนี้หลายๆคนไม่สำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมคะมี fixed mindset ค่ะ คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทุกอย่างมันต้องเป็นแบบนี้ ฉันถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนี้แล้ว แต่ถ้าหากว่าวันนี้เรามี growth mindset เราเชื่อว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราสามารถเติบโตได้ในทุกๆสถานการณ์ ไม่ว่าเราจะเจอปัญหา เราจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ เราต้องพัฒนาความคิดของเราให้สามารถต่อยอดได้ตลอดเวลา แล้วก็เติบโตได้ตลอดเวลาด้วย และข้อที่สามเลยคือ เรื่องของจิตวิญญาณค่ะ การที่เราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เนี่ยหลายคนนะคะอาจจะนับถือหรือมีความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่เชื่อไหมคะว่าทุกคนที่ประสบความสำเร็จ เขามีสิ่งที่เขาศรัทธาค่ะ เขามีสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับเขาตลอดเวลา ในยามวิกฤตนะคะ พี่หญิงเคยสังเกตดูนะคะ หลายๆคนค่ะ เวลาคิดอะไรก็หรืออยากได้อะไรก็ไม่ไปพยายามพัฒนาตัวเอง แต่จะไปพยายามหาสิ่งที่ตัวเองเคารพนับถือ แล้วก็ไปขอพรจากสิ่งสิ่งนั้น ถามว่าทำได้ไหม ทำได้ แต่สิ่งสิ่งนั้นมันไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้เลย ดังนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด แล้วจำเป็นที่จะต้องทำมากที่สุดเลยก็คือ เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ เราจะต้องสร้างความเชื่อในสิ่งที่เราไม่เคยเชื่อว่า วันนี้ต่อให้เราไม่เคยประสบความสำเร็จ ต่อให้เราเนี่ยล้มเหลวมาทั้งชีวิต แต่ฉันมีความเชื่อว่าถ้าฉันเริ่มต้นใหม่ ฉันเริ่มทำใหม่ ฉันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วอีกทริคหนึ่งนะคะ พี่หญิงแถมให้ค่ะ วันนี้การที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน การที่เรามี ความคิดที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นั่นก็คือเราต้องเลือกปรึกษาคนให้ถูกด้วยบางทีเป้าหมายใหญ่วิธีคิดดีทุกอย่างดีหมดแต่ปรึกษาผิดคนชีวิตเราก็เปลี่ยนได้เลยนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจใดก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่ลองดูว่าคนที่คุณกำลังจะไปปรึกษาเขาคนที่คุณกำลังจะไปเอาความรู้จากเขาเขาทำได้แล้วหรือยังเขาสำเร็จแล้วหรือยังถ้ายังไม่สำเร็จฟังได้ค่ะแต่อย่าเชื่อทั้งหมดนะคะให้เชื่อคนที่ทำได้แล้วสำเร็จแล้วเท่านั้นค่ะพี่หญิงเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ